ครับวันนี้น้องมินน้อยจะมาถ่ายคลิป บอลลี่นะคะมี
อื้อหือ
ผู้ผู้ชมเยอะมากมายเลยถ่ายตอนก็
อื้อหื อวันนี้มีผู้ชมมาเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห
เต็มเวทีไปเลยครับ
เป็นโบลิ่งมอนสเตอร์ทรัคนะครับ
ใช่ครับ
อืม
บอกเลยว่าที่นี่คนเต็มมากตั๋วราคาเด็กไม่แพงนะคะห้าบาทแล้วตั๋วของผู้ใหญ่แพงนิดหน่อยยี่สิบบาท
วันนี้เรามีพินทั้งหมดนะครับ หกพินนะครับ กติกานะครับคือใครล้มได้ทั้งหมดนะครับ คนนั้นชนะนะครับ นี่เรามีรถทั้งหมดกี่คันครับ
สิบสองคันครับ
สิบสองคันนะครับพ่อจะให้น้องปิ่นโตเลือกก่อนเลยครับ
ห้า เอา
จำนวนหกคันครับ
อันคันนี้ครับ
อ่า สีชมพู หกคันเลือกมาเลยครับ อือหือ อือหือ ไปนะครับ ครบหรือยัง โอ้โห คันที่เหลืออยู่ครับ อือหือนะครับ น้องปิ่นโตจะเริ่มที่คันสีชมพูนะครับ พร้อมนะครับ
ครับครับ
ไป โอ้โห โอ้โห ไป โอ้ โอ้ย ได้หมดเลยครับ โอ้โห เย
เริ่ม้เลย
เย
บ้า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 จับจับมือใหญ่เลยทั้ง
้ เย้ ต่อไปนะครับ ตาคุณพ่อนะครับ ใช้รถสีส้มนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร โอ้ โอ้ no ครั้งหนึ่งนะครับ ไป เย้ เย้
สีเขียว
ฐานสีเขียวนะครับ
คนนี้มุม
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
หนึ่ง สอง ไป โอ้ โอ้ no อีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมหรือยังครับ
เอาละครับ
หนึ่งสองไป เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ เก็บหมดครับ
หนึ่งต่อสาม
ต่อไปครับตาคุณพ่อนะครับ รถสีฟ้านะครับ หนึ่งสอง ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อืมเหลืออีกสามอันครับอืมนะครับโอเคครับครั้งที่สองครับ
สองครับ
ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองเหลือสามอันครับ สอง
พ่อแบบนี้ใช่ไหม
โอ้
พ่อแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ยเหลืออันเดียว
ตบโลก สีเหลืองครับ
สีเหลืองครับอ่านะฮะตอนนี้น้องปิ่นโตขึ้นนำนะครับ หนึ่งสองไป เอา เอา หนึ่งลูกหนึ่งพิน
นี่สี่ หนึ่งซึมซึม
ครั้งหนึ่งนะครับ เอ้ย เอ้ย
น้ำไม่ชอบ
น้องปิ่นโตขึ้นนำนะครับโอ้โหดูกองเชียร์
โดมเชียโดมเชียโดม
ต่อไปนะครับคุณพ่อครับคันที่สามครับนี่ monster truck คันนี้ครับ โอ้ โอ้
รถพังรถพัง
ต่อไปครั้งที่สองนะครับ
ไม่รอดแน่
โอ้ โอ้
น้องไม่จะช่วยจะได้พ่อ
เอออ่ะครับไป โอ้มาช้าๆมาช้าๆโอ้โห ช้ามาช้าๆโอ้โห
หนึ่งสอง
อีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งสอง เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไร เอาใหม่อะไรใหม่
โอเคไปครับของคุณพ่อครับ เป็นรถถังครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ monster truck ครับแต่ว่าก็จะเป็นแบบ ไขลานครับ ล้อจะโค้งๆนิดนึงนะครับ นี่ ดูนะครับว่าจะ วิ่งไปตรงไหมต้องเฉียงๆนิดนึง หนึ่งสอง โอ้ โอ้ ไม่โดนเลยมันโค้งอ่ะ อ่านะครับ อันนี้เป็นรถแบบไขลานนะครับ โอ้โห โหล้อมันโค้งจริงด้วย จะทำยังไงดี ต้องเล็งไว้ขนาดไหนเนี่ย เอาละฮะเฉียงเฉียงนิดหน่อย หนึ่งสองสามไป โอ้ยอ้าว โอ้ยอ้าวเอ้ย โอ
ไม่ให้รอบหนึ่งพ่อ
้ โอ้ยังได้สามนะครับ โอ้ถือว่าถือว่าฟุกถือว่าฟุกได้สาม
พ่อเหลือสองสีม่วงช้ำๆครับ
สีม่วงนะครับ
น้ำขมิ้น
สีม่วงนะครับโอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้
พร้อมแล้วก็ไปเลย
ว
อ้าว อ้าวโอเค พร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งสองไป เอ้ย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 โอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โห
นานแล้ว
โอ้โหเก็บหมดเลยครับ ต่อไปนะครับของคุณพ่อนะครับ เป็นคันนี้นะครับ รถตำรวจนะครับ ต้องมีเทคนิคครับหนึ่งสองไป อุ้ย อุ้ยเกือบ
หนึ่งสอง
ต้องเล็งดีๆแล้วครับ
หนึ่งเลย
นี่ตรงนี้ครับไป โอ้ โอ้ยทำไมมันเหมือนเดิม ศูนย์เลยอ่ะ
เราไม่โดนทับฉัน
นะครับ รอบสุดท้ายนะครับของผู้ชนะ สีอะไรครับ
สีแดงครับ
สีแดงครับโอเคนะครับพร้อมยังครับ
เอาละครับ
พร้อมแล้วก็ไป อ้าวชมผู้ชนเฉย อ้าว อืมโอ้อุลตร้าแมนโดนชนนะครับโอ้โหผู้ชม รถพยาบาลมาช่วยหน่อย พยาบาลมาช่วยก่อนนะครับมีออมีออมีออ
ตัวพยาบาลละหมายชมหนู
อืม รถพยาบาลพาผู้ชมกลับไปนะครับอืมเอาละครับ หนึ่งสองไป เอ้ยรอบสุดท้ายนะครับได้หนึ่งชิ้น
เย้ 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 เย้
นะครับรอบสุดท้ายครับ
เราถือว่าจะเสมอ
สีน้ำเงินนะครับ
เสมอหรือเปล่า
จะเสมอ เสมอได้ไหมนะ นี่ครับ ทีมของพวกเราครับ เย้ เย้ เก็บได้หกพินเลย เย้